รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้ำยาบ้วนปากแปรงตองมาริโลส ลดการสะสมของแบคทีเรียไม่แสบปาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับม้าค่ะในรายการ Update Thailand เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่ชุมชนบ้านปรางนครอยู่ที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชมและการมาท่องเที่ยวในครั้งนี้เราได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing Thailand ค่ะคุณผู้ชมคะและอย่าลืมทุกครั้งเลยค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันนี้เราเข้าสู่ยุค New Normal หรือการท่องเที่ยวแบบวิถีใหม่ค่ะนั่นแปลว่าทุกครั้งที่เราออกจากบ้านไม่ว่าจะเพื่อกิจกรรมอะไรก็ตามแต่โดยเฉพาะเพื่อการท่องเที่ยวแบบนี้เราเองนะคะต้องพกหน้ากากอนามัยเป็นของตนเองแบบนี้ค่ะหรือว่าจะพกเจลแอลกอฮอล์เป็นของตนเองด้วยก็ได้นะคะแล้วก็เลือกสถานที่ที่สามารถเว้นระยะห่างกันด้วยค่ะส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหลังของมานี่นะคะคุณผู้ชมคะที่นี่ก็คือปราสาทบ้านปรางค่ะซึ่งปราสาทนี้นะคะมีศิลปะนะคะที่เขาบอกว่าเป็นลักษณะแบบขอมด้วยและที่สำคัญมีอายุมากกว่า900ปีด้วยค่ะส่วนการที่จะสร้างแบบนี้ขึ้นมาได้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะก็เป็นการสร้างมาจากหินทรายแดงค่ะส่วนทางด้านล่างฐานนะคะก็จะเป็นศิลาแลงค่ะก็จะมีความแข็งแรงเป็นอย่างมากเลยนะคะนี่เป็นข้อมูลคร่าวๆเท่านั้นสำหรับชุมชนที่นี่แล้วก็นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับปราสาทหลังนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญค่ะถ้านักท่องเที่ยวมาแล้วจะต้องมานั่งสมาธิกันตอนเช้าจะต้องมาเดินจงกรมกันด้วยแล้ววันนี้เดี๋ยวม้าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ด้วยกันและก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนั้นนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวม้าจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับปราชญ์ชุมชนกันนะคะโดยที่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวตามม้าไปได้เลยค่ะ
สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ TPI ฉาบเช้า ทาบ่าย เข้าอยู่เย็น ไม่มีกลิ่น ปราศจากสารระเหย
คุณผู้ชมคะตอนนี้มาก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับพ่อผู้ใหญ่นะซึ่งพ่อผู้ใหญ่นี่แหละค่ะที่จะพาพวกเรานั้นทำกิจกรรมตลอดทั้งวันนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ละค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ก็หลายคนเนี่ยเห็นภาพบรรยากาศกันไปคร่าวๆแล้วที่อยู่ทางด้านหลังของมาแล้วก็ของพ่อผู้ใหญ่ คะที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ
ปราสาทบ้านปรางครับเรียกว่าปราสาทบ้านปราง
ปราสาทบ้านปราง ความเป็นมาคร่าวๆของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ความเป็นมาของปราสาทบ้านปรางเนี่ยก็สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวันที่ 7 ประมาณพุทธศตวรรษที่
ค่ะ
18 สร้างโดยเจ้าชัยวันเนี่ยจะแผ่อิทธิพลมา แล้วก็ชุมชนของเราเนี่ยทำการท่องเที่ยวมาก็โดยใช้เรื่องของความเชื่อความศรัทธา
ค่ะ
ซึ่งปราสาทบ้านปรางเนี่ยก็เป็นปราสาทที่ตั้งโดยใช้หลักทางดาราศาสตร์ก็คือตั้งโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแท้
ค่ะ อืม
แล้วเราก็มีวันสำคัญก็คือวันวสันตวิสุวัตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันศาสตร์วิสุวัตปีหนึ่งจะมี2ครั้ง
ค่ะซึ่งจุดตรงนี้ก็คือเมื่อสักครู่นี้พ่อผู้ใหญ่เองก็พาพวกเราเนี่ยทำกิจกรรมกันไปเรียบร้อยและซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรามานั่งสมาธิใครอยากพักผ่อนเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำสมาธิแบบ
ครับ
เบาๆสบายๆได้เลยแล้วสำหรับการรวมตัวกันแล้วก็กลายมาเป็นชุมชนท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับความเป็นมาของเราตอนแรกเนี่ยเรายังไม่ได้คิดแต่พอดีเรามีปราสาทปรางองค์หนึ่งมีบารายสวรรค์แล้วก็มีบ้านเรือนไทยโคราชเรามีโครงการของพัฒนาชุมชนก็มาทำเรื่องของโอท็อปนวัดวิถีทำอาหารพื้นถิ่นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เด่นเช่นทางด้านดาราศาสตร์นะเขาก็ให้มาให้ความรู้เราว่าเราจะดึงตรงไหนที่สามารถที่จะขายในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเชิงวัฒนธรรมของเราได้ก็มาตั้งแต่ปี 2561 เนาะแล้วก็มาในปี 2562 เราก็ได้รับการประสานงานจากธนาคารออมสิน
ค่ะ
ให้เราทำโฮมสเตย์ นะครับเพื่อส่งเข้าประกวดโครงการ GSV Smart Homestay
ค่ะ
เราก็ได้รับรางวัลการจัดการโฮมสเตย์ยอดเยี่ยมในระดับประเทศ
นั่นแปลว่าก็นำ
ชุมชนของเรา
จุดเด่นที่มีอยู่ในชุมชนมาก่อนให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมก่อนพอหลังจากนั้นก็กลายมาเป็นว่าแต่ละหน่วยงานเองก็ถือว่าเข้ามาช่วยเหลือในการประสานเป็นชุมชนหนึ่งที่เข้มแข็งมากเลยแล้วก็รู้ว่าตนเองมีอะไรเด่นอะไรดีก็เอามานำเสนอ
ใช่ครับ ก็พยายามดึงขึ้นมาครับมานำเสนอ
ชุมชนที่นี่นะคะเห็นบอกว่ากำลังขอมาตรฐานชาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับกำลังขอมาตรฐานชาอยู่ช่วงนี้ใน ยุคโควิดเนาะการระบาดของโควิดกำลังขออยู่แต่ในเรื่องของผู้คนที่จะเข้ามาในชุมชนของเราเนี่ย
โควิด ค่ะ แล้วก็รับแบบจำกัดใช่ไหมพ่อ
ก็อย่างเนาะ ใช่ครับรับแบบจำกัดรักษาระยะห่างมีพกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าเราก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ผู้คนที่จะเข้ามาก็ต้องได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วก็ผลตรวจ ATK นะครับก็ต้องนำมาแสดงให้เราด้วย นะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราทำกิจกรรมในช่วงเช้านะคะทั้งการนั่งสมาธิแล้วก็การเดินบนยอดหญ้ารับแสงแรกแห่งวันเรียบร้อยแล้วต่อไปกิจกรรมเป็นการทานข้าวแผะ
ข้าวแพะครับ
ข้าวแผะนั่นเองนะซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นของที่นี่เนาะ
เป็นอาหารพื้นถิ่นพื้นบ้าน ครับผม
งั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าตามเราทั้งสองคนไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วก็ตอนนี้นะคะมาเองก็ได้มาอยู่กับทางพี่วิทย์นะคะซึ่งพี่วิทย์เองก็เป็นประธาน
วิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชน
ครับบ้านปางนครครับ
นี่นะคะสวัสดีค่ะพี่วิทย์ค่ะที่เนี่ยถ้านักท่องเที่ยวมาเมื่อทำกิจกรรมเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ที่ปราสาทเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมานั่งทานอาหารกันก็คือข้าวแผะซึ่งข้าวแผะเนี่ยนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าต้องให้พี่วิทย์ช่วยเล่าถึงความเป็นมาสักนิดนึงดีกว่าว่าเอ๊ะเจ้าข้าวแผะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอาหารพื้นถิ่นพื้นเมืองเฉพาะแค่ในชุมชนเราไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันกระจายอยู่ในบริเวณจังหวัด
ครับ
ที่โคราชอยู่แล้ว
ครับ จริงๆแล้วข้าวแพะเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าเป็นอาหาร พื้นบ้านโบราณนะครับพื้นถิ่นโบราณของคนโคราชเป็นเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เนาะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ว่าคนโคราชสมัยก่อนก็พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่แห้งแล้งคนก็จะเรียกว่าไม่ค่อยมีกิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรืออดอยากนะครับก็เลยนำข้าวนะครับที่เหลือกินนะครับแล้วก็เอาไปตากนะครับพอไปตากเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เวลาเขาไปทำไร่ทำนากันเนี่ยครับเขาก็จะพกข้าวตากเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไปต้มใส่พวกผักฟักทองตำลึง
ค่ะ อย่างที่เราเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือมีอะไรแล้วก็
ใช่ครับพวกบวบอะไรพวกนี้ ใช่ครับข้าวโพดนะครับที่หาได้ตามหัวไร่ไปนานะครับก็จะต้มกินกันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับข้าวแผ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็สูญหายไปแต่ในชุมชนบ้านปางนครของเราเนี่ยคือยังมีการอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะท่านนักท่องเที่ยวที่เป็นสายสุขภาพ
นี่นะคะหน้าตาของข้าวแผ่เนี่ยพอดูแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคล้ายๆกับแกงเลียงเลย
ใช่ครับใช่
รสชาติก็เหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ของโคราชนี่มันจะ มันจะมีอยู่2สูตรนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีสูตรที่ใส่กะทิ นะครับเป็นสูตรคนเมือง แล้วก็
อ๋อ
ถ้าเป็น คนชนบท
บ้านๆหน่อย
บ้านๆนะครับก็จะใส่ปลาร้า
ง่ายๆ อ๋อโอ้อย่างงี้เราก็เหมาะกับปลาร้า
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะได้ทานแล้วเดี๋ยวจะได้บอกคุณผู้ชมนะว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงกันนะคะเราพูดถึงบ้านหลังนี้กันสักนิดหนึ่งดีกว่า
ครับ
บ้านหลังนี้ถือว่าเป็นบ้านตัวอย่างไหมคะที่ถ้านักท่องเที่ยวมาก็จะต้องให้มาที่นี่ให้มาดูก่อนหรือว่ายังไงคะ
ครับตรงนี้เนี่ยคือตัวหลักๆนะครับหลักๆก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้
ค่ะ เป็นศูนย์เรียนรู้
ครับเป็นศูนย์เรียนรู้เรียกว่า
อืม
ศูนย์เรียนรู้บ้านมิตรภาพเป็นเรื่องของการอนุรักษ์เรือนโคราชหลังนี้เนี่ยครับก็คือจะเป็นเรือนโคราชแท้ๆ
ค่ะ หลังที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เลยแท้ๆเลย
ใช่ใช่ใช่ครับอายุใช่ครับอายุ130กว่าปี
โอ้
เรือนโคราชเนี่ยมันก็จะมีหลายลักษณะเนาะตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของเรือน เป็นเรือนชาวบ้านทั่วไปนะครับเรามองเห็นว่ามันก็จะ
ค่ะ
เรียบง่ายธรรมดาพอเรามีการอนุรักษ์เนี่ยก็มีการเก็บเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะครับเด็กๆนะครับในชุมชนเราเนี่ยก็จะ ให้เข้ามาศึกษานะครับ
อืม
เรื่องของ วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของคนโคราชในอดีตนะครับรวมทั้ง
อืม
นักท่องเที่ยวที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้นะครับนอกจากนั้นหลังนี้ก็ยังทำให้เป็นโฮมสเตย์ด้วยหลังหนึ่ง
ค่ะ อืม พอมาอยู่ตรงนี้อะค่ะจะบอกว่าร่มรื่นมากเดี๋ยวเราจะมีลมแบบ เย็นเป็นระลอกระลอกเลยอันนี้คือแบบถ้าไม่ได้เปิดพัดลมเลยนะนี่ไม่มีพัดลมเลยนะคะคุณผู้ชมทีนี้เดี๋ยวขอพี่วิทย์เดี๋ยวน้องม้าขอชิมข้าวแผะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
นิดนึงก่อนดีกว่าเพราะว่าจะได้บอกคุณผู้ชมด้วยว่าที่นี่รสชาติเป็นยังไงอันดับแรกนี่อย่าลืมนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
ที่นี่เขาก็จะมีเตรียมไว้ให้ด้วยหรือว่าถ้าเราจะพกมาเป็นของตัวเองก็ตามแต่สะดวกนะคะโอ้โหผักเยอะมาก มีตั้งแต่ข้าวโพดนะคุณผู้ชมฟักทอง ใบตำลึงบวบแมงลัก มีหมูสับด้วย
ถือว่าได้ครบ5หมู่เลยครับ
อืม อืมใช่ค่ะรสชาติแบบแกงเลียง อันนี้โทษนะคะใส่กะทิไหมคะหรือว่าไม่ใส่คะ
ก็จะมีอยู่2สูตรแต่ว่าอันนี้ใส่กะทิครับ
อ๋อนี่ใส่กะทิ
ครับเป็นสูตรชาวเมืองนะครับ
อร่อยมากเลยแต่ว่าถ้าปลาร้านี่ไม่แน่นะ
ครับ
เนาะแต่คือแบบเป็นกลิ่นทุกอย่างเป็นแกงเลียงหมดเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้อร่อยมาก
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้มาถึงกิจกรรมที่เหมาะกับมามากๆเลยนะคะก็คือการทำขนมหวานนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณแม่คนึงนิดนะหรือว่าเรียกว่า แม่นึงได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
แม่หนึ่ง สวัสดีค่ะ
ขนมที่เราจะทำกันวันนี้แม่นึงจะให้ทำเป็นขนมอะไรคะ
ขนมปาด
ปาด
ค่ะ
ปาดเลยปาดแบบปาดหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะขนมปาดชื่อแปลกมากเลย
ค่ะ ขนมปาด แปลกค่ะมันเป็นขนมมาจากสายพันธุ์ ขนมลอดช่องไทยแต่ก่อนค่ะคนแต่ก่อนเขากวนเป็นลอดช่องแล้วที่แป้งที่เหลือติดกระทะติดหม้อก็เลยเอาปาดมาใส่จานไว้ให้ลูกกินเลยให้พวกเรากิน
ค่ะ ค่ะ อืม อย่างนี้ก็แปลว่าตัวของเนื้อแป้งเนี่ยก็เหมือนกับแป้งลอช่อนที่เรากินกันสีเขียวๆนั่นเลยใช่ไหมคะ
จ้า จ้าลอดช่องไทยค่ะ
หวานไหมคะ
ไม่หวานค่ะ
ไม่หวาน
มันจะเป็นแป้งยังไม่ผสมน้ำตาลแล้วก็เอามาใส่น้ำอ้อยที่ของชุมชนทำค่ะ
แต่เราค่อยมา ทีนี้วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
มีข้าวสารแข็งส่วนผสมก็มีเกลือ
เกลือ
มะพร้าวทึนทึกน้ำอ้อย
ค่ะเพิ่ม จากที่เราสังเกตว่าแป้งลอช่องก็คือจะมีสีเขียวที่เราเห็นตามท้องตลาดเลยทีนี้ก็เลยต้องเป็นใส่ใบเตยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทีนี้มัน ต้อง น้ำใบเตยค่ะ
อื
ใส่น้ำใบเตยผสมน้ำใบเตยน้ำปูนใสนิดนึง
ม ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อุปกรณ์ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เป็นอุปกรณ์แบบโบราณ
เป็นโม่คนแต่ก่อนใช้โม่ตัวนี้ค่ะ
ใช้อันนี้ ลูกๆหลานๆมาเนี่ยก็จะได้มาเรียนรู้ว่าอ๋อแต่ก่อนเนี่ยกว่าเขาจะได้แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวเกิดขึ้นมาเนี่ยเขา ใช้วิธีการยังไง
ใช่ชุมชนของเราอยากรื้อฟื้นของเก่าขึ้นมาเป็นขนมปาดนี้มันหายไปตั้งนานแล้วไม่มีใครรู้สมัยทุกวันนี้ก็ไม่รู้เด็กๆก็ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่เดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้าตาด้วยกันเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าอันดับแรกคือเดี๋ยวมะเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้แรงนะคะส่วนคุณแม่ก็จะคอยอยู่ข้างๆคอยจะหยอดข้าวให้มานั่นเอง นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสีก็จะแบบว่าเขียวอ่อนนะคะแบบเขียวพาสเทลอะคุณผู้ชม ก็จะดูแบบหวานๆนิดนึงนะคะเสร็จจากตรงนี้แล้วแม่นึงเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทำอะไรต่อคะ
เอาไปกวนต่อลูก
เอาไปกวน
กวนตั้งไฟใส่กระทะกวน
อ๋อ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปกวน กันเลยนะคะมาค่ะคุณผู้ชม
จ้ะ เราก็กวน
ไปกวนไปเรื่อยๆแค่นี้เหลือ
ไปเรื่อยๆลูก
อ๋อ
ตอนที่มันเต็ดตัวน่ะถ้ากวนไม่ได้มันก็ขนมมันก็ไม่สวย
อ
มันจะเป็นืก้อน
ม ผู้ชมคะตอนนี้แป้งนะคะก็คือเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะนี่จะมีความหนืดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ เสร็จตัวแล้ว ใช่ค่ะมันจะหยดเป็นใบๆแบบนี้จ้ะคนกวนก็
หลังจากนั้นหนูก็จะตักเข้า ถ้วยนี่เลย เยอะเยอะเยอะไหมคะ
ฮะ
เยอะไหมคะแม่ประมาณนี้เหรอคะ
เต็ม ประมาณนั้นแหละ เออพอดีเลย
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้า
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวจะไปแต่งหน้ากันนะคะแต่งหน้ามา
อ่า <laughs>
<laughs> ล้อเล่นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขั้นตอนของการแต่งหน้า
ค่ะ
ขนมป่านั่นเองนะคะ
โรยมะพร้าวก่อนก็ได้
โรยมะพร้าวก่อนนะคะ
แล้วก็ใส่น้ำอ้อย
แล้วก็ใส่น้ำตาล โรยหน้ามันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอา ตกแต่ง
ตกแต่งนิดนึง
นิดนึง
นี่สวยไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทานด้วยเพราะว่าไหนๆก็ทำแล้วนะคะอยากรู้ว่าฝีมือในการใส่เกลือเมื่อกี้อร่อยหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตทานนะคะ นี่นะคะนี่3ส่วนครบเลยนะมะพร้าวเนื้อแป้งแล้วก็น้ำตาลอ้อยนั่นเองค่ะ
น้ำอ้อยจ้ะน้ำตาลอ้อย
อร่อยอ่ะ ตัวมะพร้าวจะมีความเค็มด้วยอะค่ะ แล้วก็ตัวของแป้งเมื่อกี้ที่มาใส่เกลือไปก็คืออร่อยมาก แค่ใส่เกลือยังอร่อยเลยนะคะแล้วก็บวกกับตัวของน้ำตาลอ้อยนะคะ เป็นขนมตะโก้ชัดๆเลย แล้วก็ตัวเนื้อมะพร้าวอะ อร่อยค่ะคุณผู้ชม สำหรับกิจกรรมนี้นะคะการทำขนมปาดเองนะต้องขอบคุณคุณแม่คนึงนิดเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมต่อไปใช่ไหมคะแต่ว่ากิจกรรมนี้ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมว่ายังไงเราก็ต้องสนุกแล้วก็ได้ความรู้อย่างแน่นอนเดี๋ยวตามมาไปทำกิจกรรมนี้พร้อมๆกันเลยค่ะก่อนอื่นเดี๋ยว กินก่อนนะคุณผู้ชมอร่อยมากหวานมากชอบมาก คุณผู้ชมคะตอนนี้พี่วิทย์เองพามาแล้วก็คุณผู้ชมค่ะมาอยู่กลางบารายสวรรค์
ครับ
ต้องให้พี่วิทย์เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงเรียกว่าบารายและบารายเนี่ยมันแปลว่าอะไร
บารายเนี่ยมันมาจากคำว่า บารายนะหรือภาชนะ หรือกล่องในการใส่น้ำที่ไหนที่มีการสร้างปราสาทที่ไหนที่เป็นชุมชนก็ต้องมีการสร้างแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ตามความเชื่อของขอมนะครับมันจะเป็นเรื่องของผังเมืองประกอบด้วยปราสาทนะครับแล้วก็ทะเลหลวงหรือทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ความพิเศษของบารายบ้านปางเนี่ยนะครับ มันจะพิเศษกว่าทุกที่นะครับคือปกติเนี่ยตัวปราสาทเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแท้ซึ่ง ปกติแล้วบารายเนี่ยก็ต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแท้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ตัวบารายบ้านปางเนี่ยกลับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่มุม72องศานะครับที่เรารู้เป็นมุม72 องศาเนี่ยเพราะว่าอาจารย์สันสนธิบุญโยธยานนะครับซึ่งท่านเป็นนักดาราศาสตร์นะครับที่เคยทำงานกับองค์การนาซาท่านมาทำมุมให้
อืม เออ ค่ะ
นะครับก็ปรากฏว่า ตำแหน่งที่72องศาเหนือเนี่ยถ้าเราไปดูแล้วก็คือจะไปตรงกับ ตำแหน่งราศีเมษตำแหน่งเนี้ยนะครับเป็นตำแหน่งของดวงของผู้นำเราต้องเข้าใจว่าตัวปราสาทเองเนี่ยนะครับคนสร้างเนี่ยนะครับเวลาเขาสร้างปราสาทนะครับเขาก็จะเอาศิวลึงไปปัก
อืม
ซึ่งศิวลึงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวแทนของเทพนะครับเป็นตัวแทนของพระราชาแต่ว่าตัวบารายนะครับคนสร้างนะครับไม่รู้ว่าคิดได้ยังไงเนาะ
อืม
ก็คือศิวลึงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปักอยู่ในน้ำได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เลยสร้างในตำแหน่ง72องศาเหนือเนี่ยครับเพื่อที่ให้พระเงาของพระอาทิตย์เนี่ยครับสะท้อนลงมากับผืนน้ำของบาราย
อืม
แล้วก็ปรากฏเป็นรูปของศิวลึงนอกจากนั้นในอีกความพิเศษอย่างหนึ่งของบารายบ้านปางเนี่ยครับที่ว่าตามความเชื่อของเขาเนี่ยที่เป็นทะเลหลวงหรือทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับมันก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์หนึ่งก็คือเรื่องของ
ค่ะ
สุริยันจันทราปกติเนี่ยที่เรา เคยคุยกันเนาะ
อืม
พระอาทิตย์กับพระจันทร์ไม่มีวันพบกันนะครับแต่ว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยสามารถที่จะมาพบกันที่บารายบ้านปางทุกวันขึ้น14ค่ำเวลาประมาณ
ค่ะ
17:15 น.ก็พระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยก็จะมาตรงกันที่มุม180องศาคนที่เขามีความเชื่อในเรื่องนี้นะครับ เขาก็จะไปขอในเรื่องงานรวมทั้งเรื่องของสุขภาพเพราะว่าพอพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยมาชนกันเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของความ สมดุลปกติวันที่14ค่ำเนี่ยคนก็จะมาตอนเย็นๆนะครับคนก็จะมานั่งสมาธิกันตรงนี้รับพลังนะครับแล้วก็ อธิษฐานเอาคือต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าของพวกนี้มันเป็นความเชื่อ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเป็นมาของบารายสวรรค์ที่นี่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าทั้งหมดก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะไม่ได้มีความเชื่อแต่อยากจะบอกว่าอยากให้มาลองท่องเที่ยวที่นี่ดูอะค่ะเพราะว่า
ใช่ครับ ครับ
ธรรมชาติโดยเฉพาะกับณตรงนี้ตอนเย็นๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแสงสวยงามมากๆเลยฝากกันทิ้งท้ายด้วยจริงๆนะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบ New Normal หรือว่าวิถีใหม่ค่ะย้ำเตือนกันมากๆเลยการพกหน้ากากอนามัยใช้เจลแอลกอฮอล์แล้วก็การที่เราเนี่ยจะเคารพตามกติกาที่สถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆได้มีการกำหนดเอาไว้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างการลงทะเบียนต่างๆฝากกันด้วยเพราะว่าเราห่วงใยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการ Update Thailand หมดกันแล้วนะคะต้องขอบคุณพี่วิทย์เป็นอย่างมากด้วย
ครับผม
ที่สละเวลาแล้วก็ยังมีพ่อผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันเนาะ
ครับ
ที่โอ้โหพาเราเที่ยวแล้วก็ป้าๆแม่ๆหลายท่านเลยนะที่วันนี้แบบว่าทุกท่านเนี่ยน่ารักมากเลยนะคุณผู้ชมถ้ามาเนี่ยคุณจะได้เจอป้าๆแม่ๆแบบนี้อย่างแน่นอนนะแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่วิทย์ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะครั้งหน้าเนี่ยรายการเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันด้วยแล้วกันแต่ว่ารับรองเลยนะว่าเด็ดอย่างแน่นอนที่สำคัญคือยังคงเน้นเรื่องของความรู้นำมาฝากกันด้วยแล้วกันนะคะส่วนครั้งนี้นะคะต้องขอลาคุณผู้ชมค่ะด้วยภาพการลงเรือเพื่อที่จะไปชม ดอกบัวหลวงนะคะด้วยเรือ
หลวงครับ อีโปง
อีโปงนั่นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้มาพี่วินแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ